หน้าฝนเห็ดเยอะแบบนี้เรามาทำแกงเห็ดกันดีกว่าค่ะ ซึ่งบางบ้านก็เรียกแกงเปิด แต่วัตถุดิบหลักๆก็คือเราจะมีเห็ด ตะไคร้ ข่า พริก ใบแมงลัก ใบชะอม ส่วนข้าวโพด บวบ ฟักทองเนี่ยเป็น option เสริม แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าเจค่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ เริ่มจากเราตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ผักที่สุกยากที่สุดก็คือฟักทอง ใส่ตะไคร้ข่าที่หั่น แล้วก็ทุบไว้แล้ว แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ เราก็ตั้งสักพักนึงให้ฟักทองเริ่มสุกหน่อย ก็คือวิธีสังเกตก็จะให้ฟักทองสีใสขึ้นมานิดนึง จากนั้นเราก็ใส่ผักต่างๆ นานาชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบวบข้าวโพด เห็ดต่างๆ วันนี้มิงใช้เห็ดโคกหรือเห็ดหอม ซึ่งเป็นเห็ดป่าขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เขาจะมีเป็นเห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้าอะไรก็ได้หมด จากนั้นเราก็มาปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอม ซีอิ๊ว ผงปรุงรสเห็ดหอม น้ำตาลเราไม่ใส่นะคะสูตรนี้ ใส่ปรุงรสเลยค่ะ ตามชอบ ตามวัตถุดิบที่เรามี แล้วก็ที่สำคัญสูตรนี้ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเจ แต่ถ้าใครกินปลาร้าเจไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าพวกผักสมุนไพรอย่างแมงลัก แล้วก็ชะอมเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แกงของเรานั้นหอมอร่อยแล้วค่ะ ปรุงรสอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้เขามีรสกลมกล่อม น้ำผักเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติแกงของเรานั้นหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้ำตาลเราก็จึงไม่ใส่ค่ะ ส่วนปลาร้าเจก็ใส่นิดเดียวประมาณ1ช้อนชาเพื่อปรุงกลิ่นให้กลิ่นเขามีความ กลมกล่อมมากขึ้นนัวๆ หรือใครจะใช้กะปิเจแทนก็ได้ เอาไปย่างไฟสักนิดแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นผงปรุงรสเห็ดหอมก็มีหลายยี่ห้อลองใช้ดูค่ะ ส่วนใหญ่ที่บ้านมิงจะใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมยี่ห้อครัวเจค่ะ ใส่นิดเดียวไม่ต้องมาก พอผักสุกหมดแล้วเราก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ชะอมลงไป จากนั้นก็ ปิดไฟยกลงจากเตาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แกงเห็ดก็จะมีง่ายๆแค่นี้ คือที่สำคัญเราจะ เน้นไปที่ ข่า ตะไคร้ พริก แล้วก็ ใบที่ทำให้หอมก็คือแมงลักกับชะอมค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวสวยกับแกงร้อนๆ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ รับรองคล่องคอแล้วก็ เต็มไปด้วยสมุนไพร ทานแล้วไม่อ้วนด้วย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกลับไปทำดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์บอกว่าอร่อยหรือเปล่า ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ